ก็ มา meeting สังสรรค์กับน้องๆนะคะ เขาจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ นะคะเฮียเมื่อกี้ก็เรียกว่าอะไรอะเฮีย fresh เนาะ
ใครนอนไม่หลับ
นี่
เนี่ย ห้าครั้ง แล้วคนทำเองนะจิตเอง
ฉีดทุกคืน ประมาณ 3-5 ครั้งหลับลึก
มันทำยังไงอะ
ห้า
สินค้านอนหลับนี่เป็นที่นิยมมากตอนนี้
ห้าครั้ง
ตัวขายดีสุดของบริษัทเลย
ไม่มีอะไรไม่
แล้วก็ผู้ชายที่ไม่มีลูกฉีดไป 6 เดือนนี่
ไม่ คุณอยากนอนต้องนอนไม่ใช่
ภรรยาท้องด้วยนะ
ตอนนี้หรอก
เรื่องจริงนะ
ตอนนี้ไม่นอน
เขามาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะวันนี้หน้าสด
โอเค เดี๋ยวระหว่างทานไปอันก็ขอคุยไปทีเดียวเลยนะครับทุกคน
โอเค
เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่มาเหรอ
เดี๋ยวยูวิดีโอซ้ำ
เดี๋ยวอาจารย์
อังเดได้
น้องแก้มมานี่
เดี๋ยว
พิรดามองหน่อยมองกล้องหน่อย
สินค้าไปไหนแล้วขอสินค้าหน่อยมาเดี๋ยวผมจะอธิบายสินค้าให้ฟัง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ผมเรียกอ่านเลยนะครับเรียกง่ายๆอ่านต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าบริษัทที่เรามาคุยกันวันนี้ บริษัทนี้เปิดมาแล้ว6 ปี ที่ยูทาห์สหรัฐอเมริกา เจ้าของเป็นฝรั่งอะไรฝรั่งหมดเลย บริษัทมาจดทะเบียนที่ไทย ตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งได้สคบเดือนที่แล้ว บริษัทได้สคบได้อย.แล้วก็เลยต้องการจะทำการเปิดบริษัทแล้ว นะครับซึ่งเรามาดูออฟฟิศตรงนี้ไหมออมนิตรงนี้ในช่วงแรกเพราะว่ามันง่ายที่สุดมันไม่ต้องตกแต่งเพราะถ้าตกแต่งอะไรอีก3 เดือนก็ไม่ได้ทำ ธุรกิจนี้3 เดือนทุกคนก็สวัสดีแล้วเนาะไม่รู้ไปตอนไหนกันแล้วใช่ไหม บริษัทก็เลยบอกว่าไม่ต้องรอให้มาเช่าเลย โดยเราจะมาเช่าตรงนี้ใกล้ๆนี้เลยวันจันทร์อังคารเนี้ยก็คือวางเงินกันเลยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลงแล้วก็ประมาณพุธพฤหัสก็เปิดใช้ได้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับสินค้าที่นี่มี3ตัวเข้าใจง่ายจริงๆแล้วสินค้ามีเยอะมากแต่บริษัทเอามาก่อน3ตัวฟังดีๆนะครับตัวแรกเป็น basic ชิวๆเลยก็คือกาแฟ กาแฟคอลลาเจนนะครับง่ายๆ ชิวๆเลย สมัคร890 บาทได้ 3 ห่อ
โอ้ย
จบไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของบริษัทอันดับหนึ่งเลย ก็คือฉีดแล้วนอนหลับ ฉีดพ่นใส่ปากแล้วนอนหลับพ่นตอนเช้าก็
กินแล้วไม่เครียด
ไม่เครียด พ่นพี่เอาพลังวัดได้นะพ่นแล้วสักพักไม่เครียด เพราะว่ามีเมลาโทนิน นะครับ ไม่ใช่กัญชานะ ในกัญชาก็มีแต่มันไม่ใช่กัญชานะครับ ผ่านมีตรวจได้หมดเลยนะ มีเมลาโทนิน ปัญหานอนหลับนำมาซึ่งอะไรเดี๋ยวผมเล่าดีๆนะ เบาหวานก็ใช่ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็ใช่ เส้นเลือดในสมองแตกก็ใช่ แก่ก่อนวัยก็ใช่ มาจากนอนหลับทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าพ่นก่อนนอนแล้วหลับลึกหลับสบายขายดี ตอนเช้าพ่นแล้วก็ไม่เครียดเพราะว่าซึมใต้ลิ้นเข้าไปเลย หนึ่งชิ้น 45 ดอลลาร์ 1,000 กว่าบาท ข้อดีคือที่นี่ซื้อหนึ่งขวดทำธุรกิจได้เลยจบ ง่ายๆอย่างนี้เลย มันก็เลยน่าทำที่อเมริกามันเลยโตมากของ 45 ดอลลาร์จบเลยง่ายๆนะครับ นี่พระเอกอันที่หนึ่งนะ อีกอันหนึ่งตัวนี้ชื่อออร่า พ่นแล้วมีออร่าแน่นอนว่าสเปรย์พ่นหน้ามีเยอะมาก ตัวนี้พ่นปุ๊บเดี๋ยวนาทีกว่าๆพี่จะเริ่มรู้สึกหน้าตึงเลย เพราะว่ามันผลักซึมเข้าไปในผิวเลย บางคนจะยิบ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 บางคนจะรู้สึกยิบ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 นิดนึง ไม่ต้องตกใจ มันทำปฏิกิริยา โดนหูหูตึง นะครับ เรื่องจริงนะ อันนี้ดีมากแต่ว่าขวดนี้มันจะ 80 US 2,000 กว่าบาท เพราะว่ามันเห็นผล
2,000 2,000
2,000 กว่าบาท เพราะว่ามันเห็นผลเร็วพ่นแล้วมันเข้าไปเลย หลักการเขาง่ายๆนะ พ่นแล้วนอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาพ่นแล้วไม่เครียด ก่อนออกไปข้างนอกพ่นแล้วหน้าตึงสวย ถ้าอยากกินกาแฟก็กินกาแฟเขาได้คอลลาเจนจบ ที่นี่ไม่ได้เน้นรักษาสุขภาพ ไม่ได้เน้นรักษามะเร็ง ไม่ได้เน้นรักษาอะไรทั้งนั้น ที่นี่เน้นก็คือหลักการเขาทำง่ายๆอย่างนี้เลย โอเค อันนี้basic บริษัทคร่าวๆนะครับ อย.สคบพร้อม ออฟฟิศพร้อม ประชุมที่นี่ผมเลือกออฟฟิศที่นี่เพราะว่าผมจะประชุมที่นี่ หน้าที่เราคืออะไร ทุกวันที่มีประชุมอาจจะเป็นทุกวันพุธกับทุกวันเสาร์เอาคนมากินอาหารฟรี แล้วก็มาฟังผมพูดนิดหน่อย แล้วก็เขาซื้อกลับไปชิ้นสองชิ้นเราได้ตังค์จบไหม